สามข้อหลักๆครับ ที่ผมตัดสินใจร่วมกับพรรคนี้ หนึ่งไม่ขัดแย้งกับใคร ไม่เป็นผู้ขัดแย้งกับใคร ตั้งหน้าตั้งตาทำงานอย่างเดียว ข้อที่สองศิลปอาชาหัวหน้าพรรค พรรคชาติไทยพัฒนา ท่านนึกถึงจังหวัดสุพรรณบุรีไหมครับ จังหวัด ทีนี้ท่านคงจะรู้จักผมดีขึ้นแล้วล่ะนะครับส่วนท่านจะเลือกไม่เลือกไปตัดสินใจเอาเองนะครับ ผมก็จะมี นะครับ ผมยังไม่เคยเห็นนะครับ ตั้งแต่สมัครรับเลือกตั้งมาถึงตรงนี้นะครับ ตั้งแต่เนี่ยไม่กี่วันจนถึงวันนี้ ผมยังไม่เห็นว่าจะสร้างโน่นสร้างนี่ ไม่ใช่ครับ ผมจะแจ้งให้ท่านทราบ การบริหารจัดการน้ำในประเทศไทย นี่คือสิ่งที่ผมอยากทำทุกเช้าท่านไม่ต้องกังวลว่าจะไปไม่ทันทำงาน จะเข้ากรุงเทพไม่ทัน นักเรียนไปเรียนไม่ทัน ตอนค่ำไม่ต้องกังวลลูกเล็กเด็กแดงจะกลับบ้านค่ำมืดดึกดื่นถ้าการจราจรการเดินทางดีขึ้น ข้อนี้ ครับก็คงจะรบกวนเวลาของพวกท่าน แค่นี้นะครับรบกวนเวลาแค่นี้ครับขอบคุณครับ ช่วยกันหน่อยนะครับช่วยกันหน่อยนะ ช่วยกันสอนตัวเองนะครับช่วยกันสอนตัวเองครับผมครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับฝากเลยนะครับฝากเลยนะครับ
โอ๊ยขอโทษค่ะ
สองไม่เหมือนเพื่อนเลยสองคนนั้นน่ะ
ในส่วนของพื้นที่จะจากพื้นที่ในการเลือกตั้งของท่านนะครับ เห็นบอกว่ามีปัญหาเรื่องของน้ำประปามาตั้งแต่หลายปีที่ผ่านมาใช่ไหมฮะ และในส่วนตรงนี้ถ้าเกิดได้รับความไว้วางใจจากประชาชนเนี่ย จะเข้าไปดำเนินการแก้ไขอย่างต่อเนื่องยังไงมั่ง
คืออย่างนี้นะครับ เมื่อประมาณ3 ปีที่แล้วมันมีปัญหาน้ำประปาไม่ไหลในพื้นที่บริเวณนี้คนประมาณ 200,000 คนเนี่ยได้รับความเดือดร้อน ตอนนั้นผมเป็นชาวบ้านธรรมดานะครับ ผมก็วิ่งไปหาคนนู้นคนนี้พยายามผลักดันจนได้รับการแก้ไขดีขึ้นระดับหนึ่งนะครับ พูดถึงระดับหนึ่งแต่ก็ยังไม่100%ผมก็มีความตั้งใจว่าถ้าผมเป็นสสแล้วผมอยากจะทำผมใช้คำว่าอยากจะทำนะครับ เพราะว่าอำนาจหน้าที่ของสสจะไปบังคับให้คนนู้นคนนี้ทำไม่ได้ แต่ผมก็จะพยายามผลักดัน ให้ได้มากที่สุดที่จะให้น้ำประปา ไหลดีขึ้นจนเพียงพอจริงๆนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยในช่วงวันหยุดก็ยังมีช่วงที่คนอยู่บ้านเยอะๆเป็นวันหยุดเนี่ยก็จะมีบางครั้งที่น้ำไม่พอใช้ นะครับ ซึ่ง บางครั้งบ้านลูกมีลูกเด็กเล็กแดงมีคนเฒ่าคนแก่จะเดือดร้อนนะครับ ผมก็พยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อ ให้ ชาวบ้านหรือพี่น้องแถวเนี้ยอยู่กันอย่าง ครบถ้วนสมบูรณ์มีความสุขไม่มีอะไรขาดนะครับ
ก่อนหน้านี้3 ปีที่เกิดปัญหาเรื่องน้ำประปาเนี่ยได้เข้าไปช่วยเหลือยังไงบ้าง
ก่อนหน้านี้เนี่ย ตอนเมื่อ3 หรือ 4 ปีที่แล้วที่น้ำประปาไม่ไหลเนี่ยผมจะไปช่วยในเรื่องโครงสร้างนะครับ
อืม
จะไม่ค่อยมีใครเห็นว่าผมขนน้ำไปให้ได้เลยเพราะว่าเนื่องจากผมเป็นชาวบ้านธรรมดาผมไม่มีรถน้ำผมไม่มีอะไรที่เข้าไปช่วยแต่ผมจะช่วยในเรื่องโครงสร้างนั่นคือประสานงานผู้หลักผู้ใหญ่วิ่งเข้าไปหารัฐมนตรีวิ่งเข้าไปหาผู้ตรวจการแผ่นดินโดยที่ผมไม่ได้รู้จักอะไรกับเขานะครับ
อืม
ไปตัวคนเดียวนี่แหละครับ ไปเป็นตัวแทนของชาวลำลูกกาชาวลาดสวายคูคต ลำสามแก้วนะครับไปบอกเขาว่าน้ำประปาไม่ไหลนะครับเดือดร้อน 200,000 กว่าคนขอช่วยหน่อยเที่ยวไล่เที่ยวคือจน เขา ยอมจะพูดว่าเขายอมหรือจนเขามาจนได้รับการแก้ไขดีกว่าครับจนได้รับการแก้ไขมีการเชื่อมน้ำมาจากฝั่งนครหลวงบ้างมีการขุดบ่อบาดาลขึ้นมาบางจุดบ้างเพื่อ
อืม
ให้น้ำไหลดีขึ้นจากเมื่อก่อนนะครับ น้ำประปาเนี่ย การจะใช้น้ำเนี่ยต้องรองน้ำจากชั้นล่างนะครับเพื่อจะเอาไปเข้าห้องน้ำชั้นบนปัจจุบันนี้เริ่มมีขึ้นถึงชั้นบนบ้างแล้วแต่ความแรงก็ยังไม่ได้ 100% ในบางจุดนะครับผมก็จะพยายามทำต่อไปครับให้ชีวิตคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่เนี้ยประมาณแสนกว่าคน 200,000 คนเนี่ยดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ครับอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะทำนะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ครับผม